ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินบ้าง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มีข่าวและสาระดีๆมา ฝากค่ะ ก่อนที่จะมาฟังข่าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราไม่ทิ้งกันลงทะเบียนแจกเงิน 5,000 บาท นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวถึงการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ตามมาตรการที่ 2 การดูแล และเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 นั้นซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันขอรับเงินเยียวยาดังกล่าวได้แก่ 1. ผู้ประกันตนมาตรา 39 อดีตลูกจ้างที่เคยเป็นลูกจ้างประกันตนมา มาตรา 33 มาอย่างน้อย 12 เดือน และสมัครภายใน 6 เดือนนับจากวันที่ออกจากงาน 2. ผู้ประกันตน มาตรา 40 งานอิสระแรงงานนอกระบบ คนที่ไม่มีนายจ้างเป็นนายจ้างตัวเอง 3. ส่วนผู้ประกันตน มาตรา 33 ลูกจ้างในสถานประกอบการพนักงานเอกชน ที่ยังจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนที่ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินในกรณีว่างงานก็สามารถรับเงิน 5,000 บาทได้เช่นกันค่ะ ส่วนผู้ที่ยกเว้นได้รับสิทธิ์ดังกล่าวได้แก่ ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ เกษตรกร กลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือเงินอื่นๆจากรัฐบาลอยู่แล้ว และผู้ประกันตนมาตรา 33 เราไม่ทิ้งกันเปิดลงทะเบียนขอรับเงิน 5,000 บาทนาน 3 เดือน เฉพาะคนตกงานเช่นพิษโควิด -19 แจกเงิน 5,000 บาทให้ลูกจ้างนอกระบบนาน 3 เดือนสู้พิษโควิด -19 ขอบคุณที่รับฟังหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้อง หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ